เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสมนึกปิ่นถาวรรักษ์ รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ในนามของข้าราชการ และผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร นักบริหารงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ดทับสอง นักบริหารงานช่างรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการกอง ระดับ เจ็ด รุ่นที่ สามสิบสี่ ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า หกสิบหก ปี ทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานอย่างแน่วแน่ ที่จะทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ดังพระปฐมบรมราชโองการตลอดมา จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์อย่างแน่นแฟ้น ณ มหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนข้าราชการและผู้เข้ารับการอบรมทั้งหลาย ร่วมใจกันขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน โรคาพาธปราศร้างห่างไกล มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในสิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตรปกเกล้าเหล่าประสบนิกรตลอดกาลนาน ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาข้าราชการและผู้เข้ารับการอบรม กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณ ดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายสมนึกถาวรรักษ์
นาย somchai uthaipradit
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
และมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
และมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
ปัญหาของประเทศชาติ
ปัญหาของประเทศชาติ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
คำสอนแห่งศาสนา
คำสอนแห่งศาสนา
และตามแนวทาง
และตามแนวทาง
ในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้า
วรพุทธเจ้า
วร
เอามาโนลศิลกราน
โน
โนพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน ลาสยามิน ลายศยิ่งยง
เย็
เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย
ดุจจะถวาย
ชัย ชยโย
ครับเชิญนั่งครับ